เนาะค่ะเนาะ ย้ายจากอัน แต่ก่อนอันป่าบักทันนี่สิเป็นป่าพุทรา เป็นป่ากล้วยเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวนี้โละออกจากเนาะค่ะ นี่คือสระน้ำที่แม่นันปลูกไอ้กล้วยเนาะค่ะ นี่ค่ะ นี่ก็ทั้งเทิงก็เป็นป่าเนาะค่ะ แต่ก่อนฝนตกแล้วค่ะ นี่ค่ะ มาขุดกล้วยหอมนะคะ ขุดกล้วยหอมก็เพื่อสิเอาไปปลูกเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเฮาสิปลูกก่อนเข้าพรรษาเนาะจ้ะเนาะค่ะ เพราะว่ากล้วยหอมมันราคาแพงจริงอยู่ค่ะ แต่ว่ามันก็ขาย มันขายบ่ได้เงินเป็นก้อนคืออย่างอื่นเนาะค่ะเนาะ ได้เทื่อละน้อย สุกเทื่อละน้อยจั่งซี้นะคะ ปลูกไปให้มันหมดเนาะค่ะ เพราะว่าสิได้กินเนาะค่ะ อย่าให้มันหายพันธุ์เนาะค่ะเนาะ เพราะว่าซื้อเพิ่นมาก็แพงเลยค่ะ ที่แรกซื้อมาก็ต้นละ 20 เนาะค่ะ นี่ คือเฮาต้นมันเฮามันหักนะคะ ทีนี้เหลือลูกน้อยๆ เฮาก็มาแผ่เอาเนาะค่ะเนาะ แผ่แล้วเฮาปลูกเสร็จเฮาก็เอาปุ๋ยคอกมาใส่เด้อพี่น้อง มันจะได้งามๆ เนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ เข้าพรรษามากะ ผู้เฒ่าเพิ่นว่าปลูกกล้วยมันสิเจ็บขาเจ็บแข้งเนาะ มันแม่นอีหลีเด้อค่ะ อันนี้บ่ได้เถียงผู้เฒ่าเด้อค่ะ ผู้เฒ่าเพิ่นเว้าให้ฟังจักเนาะค่ะ นี่คือสระน้ำที่แม่นันปลูกไอ้กล้วยเนาะค่ะ นี่ค่ะ นี่ก็ทั้งเทิงก็เป็นป่าเนาะค่ะ แต่ก่อนสนเลยจ้ะ ปีหนึ่งหรือปีที่สองมา ตอนนี้ก็เริ่มเจ็บขาเนาะค่ะ นี่มาฮอดแล้วก็ขุดหลุมเนาะค่ะเนาะ ขุดหลุมไว้แล้วแหละจ้ะ แต่ก็ว่าเพื่อสิเอามาลงหลุมเนาะค่ะ ใกล้ๆ ฝั่งสระเนาะค่ะเนาะ ย้ายจากอัน แต่ก่อนอันป่าบักทันนี่สิเป็นป่าพุทรา นี่ค่ะ ขุดหลุมอีกเนาะค่ะเนาะ ขุดไปจากเนาะค่ะ นี่คือสระน้ำที่แม่นันปลูกไอ้กล้วยเนาะค่ะ นี่ค่ะ นี่ก็ทั้งเทิงก็เป็นป่าเนาะค่ะ แต่ก่อนฝนตกแล้วค่ะ นี่ค่ะ มาขุดกล้วยหอมนะคะ ขุดกล้วยหอมก็เพื่อสิเอาไปปลูกเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเฮาสิปลูกก่อนเข้าพรรษาเนาะจ้ะเนาะ ผลเลยจ้ะ ปีหนึ่งหรือปีที่สองมา ตอนนี้ก็เริ่มเจ็บขาเนาะค่ะ นี่มาฮอดแล้วก็ขุดหลุมเนาะค่ะเนาะ ขุดหลุมไว้แล้วแหละจ้ะ แต่ก็ว่าเพื่อสิเอามาลงหลุมเนาะค่ะ ใกล้ๆ ฝั่งสระ เพราะว่าแม่นันไปปลูกปีที่แล้วเนาะค่ะเนาะ ไปซื้อกล้วยเพิ่นมาเนาะค่ะเนาะ กล้วยหอมเข้าพรรษาแล้วจ้ะ ไปซื้อมาบัดทีนี้มาปลูกเนาะค่ะเนาะ ปีหนึ่งได้ผล นี่ค่ะ ขุดหลุมอีกเนาะค่ะเนาะ ขุดไปเนาะค่ะ เพราะว่ากล้วยหอมมันราคาแพงจริงอยู่ค่ะ แต่ว่ามันก็ขาย มันขายบ่ได้เงินเป็นก้อนคืออย่างอื่นเนาะค่ะเนาะ ได้เทื่อละน้อย สุกเทื่อละน้อยจั่งซี้นะคะ 5 บาทเด้อจ้ะพี่น้อง ยอดหนึ่งหน่อหนึ่ง 25 บาท พอมาปลูกนี่งามงามพี่น้องเอ้ย ทีนี้ก็เลยมาโละออกเนาะค่ะเนาะ โละออกแล้วมาเอาพุทราลงเนาะค่ะเนาะ นี่ย้ายมาเฮาก็มาปลูก เนี่ยค่ะ ริมฝั่งสระเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเพิ่นก็งามเนาะค่ะ กล้วยหอม เพราะว่าอัน โละออกโละแปลงออกทีนี้มันแล้งก็เลยบ่ได้ปลูกเนาะค่ะเนาะนี่กำลังเอามาปลูก เพราะว่าฝนมันตกเล็งแล้วเนาะค่ะเนาะนี่มันเป็นลูกเนาะค่ะนี่คือเฮาต้นมันเฮามันหักนะคะทีนี้เหลือลูกน้อยๆเฮาก็มาแผ่เอาเนาะค่ะเนาะ แผ่แล้วเฮาปลูกเสร็จเฮาก็เอาปุ๋ยคอกมาใส่เด้อพี่น้องมันจะได้งามๆเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ฝนตกแล้วค่ะ นี่ค่ะมาขุดกล้วยหอมนะคะขุดกล้วยหอมกับเพื่อสิเอาไปปลูกเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเฮาสิปลูกก่อนเข้าพรรษาเนาะจ้ะเนาะค่ะนี่คือเฮาต้นมันเฮามันหักนะคะทีนี้เหลือลูกน้อยๆเฮาก็มาแผ่เอาเนาะค่ะเนาะ แผ่แล้วเฮาปลูกเสร็จเฮาก็เอาปุ๋ยคอกมาใส่เด้อพี่น้องมันจะได้งามๆเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะเพราะว่าเฮาบ่ได้ปลูกหลายไร่ อันนี้เฮาก็ปลูกไว้เพื่อเอาไว้ถ้ากินเจ้าของเนาะค่ะบริโภคในครอบครัวของเฮาเนาะค่ะผู้น่ะฟ้าก็ครึ้มครึ้มพี่น้องเอ้ยจะได้มืดๆเนาะ บรรยากาศก็ดีดีเนาะค่ะครึ้มฟ้าครึ้มฝนเดี๋ยวครึ้มเดี๋ยวแดดอยู่ค่ะ มื้อนี้อันครึ้มฝนบรรยากาศดีเนาะค่ะทำงานก็บ่ค่อยร้อนเนาะค่ะเนาะเพราะว่าเฮาบ่ได้ปลูกหลายไร่ อันนี้เฮาก็ปลูกไว้เพื่อเอาไว้ถ้ากินเจ้าของเนาะค่ะบริโภคในครอบครัวของเฮาเนาะค่ะผู้น่ะฟ้าก็ครึ้มครึ้มพี่น้องเอ้ยจะได้มืดๆเนาะ บรรยากาศก็ดีดีเนาะค่ะครึ้มฟ้าครึ้มฝนเดี๋ยวครึ้มเดี๋ยวแดดอยู่ค่ะ มื้อนี้อันครึ้มฝนบรรยากาศดีเนาะค่ะทำงานก็บ่ค่อยร้อนเนาะค่ะเนาะค่ะเพราะว่ากล้วยมันกล้วยหอมมันราคาแพงจริงอยู่ค่ะแต่ว่ามันก็ขายมันขายบ่ได้เงินเป็นก้อนคืออย่างอื่นเนาะค่ะเนาะได้เทื่อละน้อยสุกเทื่อละน้อยจังซี่นะคะเนาะค่ะเพราะว่ากล้วยมันกล้วยหอมมันราคาแพงจริงอยู่ค่ะแต่ว่ามันก็ขายมันขายบ่ได้เงินเป็นก้อนคืออย่างอื่นเนาะค่ะเนาะได้เทื่อละน้อยสุกเทื่อละน้อยจังซี่นะคะเนาะค่ะนี่คือเฮาต้นมันเฮามันหักนะคะทีนี้เหลือลูกน้อยๆเฮาก็มาแผ่เอาเนาะค่ะเนาะ แผ่แล้วเฮาปลูกเสร็จเฮาก็เอาปุ๋ยคอกมาใส่เด้อพี่น้องมันจะได้งามๆเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะผลเลยจ้ะปีหนึ่งหรือปีที่สองมาตอนนี้ก็เริ่มเจ็บขาเนาะค่ะนี่มาฮอดแล้วก็ขุดหลุมเนาะค่ะเนาะขุดหลุมไว้แล้วแหละจ้ะ แต่ก็ว่าเพื่อสิเอามาลงหลุมเนาะค่ะใกล้ๆฝั่งสาบรรยากาศก็ดีดีเนาะค่ะครึ้มฟ้าครึ้มฝนเดี๋ยวครึ้มเดี๋ยวแดดอยู่ค่ะ มื้อนี้อันครึ้มฝนบรรยากาศดีเนาะค่ะทำงานก็บ่ค่อยร้อนเนาะค่ะเนาะเนาะค่ะเนาะนี่ย้ายมาเฮาก็มาปลูก เนี่ยค่ะ ริมฝั่งสาเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวเพิ่นก็งามเนาะค่ะกล้วยหอม เพราะ นี่ค่ะ ขุดหลุมอีกเนาะค่ะเนาะขุดไปผลเลยจ้ะปีหนึ่งหรือปีที่สองมาตอนนี้ก็เริ่มเจ็บขาเนาะค่ะนี่มาฮอดแล้วก็ขุดหลุมเนาะค่ะเนาะขุดหลุมไว้แล้วแหละจ้ะ แต่ก็ว่าเพื่อสิเอามาลงหลุมเนาะค่ะใกล้ๆฝั่งสามืดๆนะ แจ้งเด้อมืดได้แจ้งหรือว่ามันเป็นนำโทรศัพท์ก็ว่าอัน โละออกโละแปลงออกทีนี้มันแล้งก็เลยบ่ได้ปลูกเนาะค่ะเนาะนี่กำลังเอามาปลูก เพราะว่าฝนมันตกเล็งแล้วเนาะค่ะเนาะนี่มันเป็นลูกเนาะเข้าพรรษามากะผู้เฒ่าเพิ่นว่าปลูกกล้วยมันสิเจ็บขาเจ็บแข้งเนาะ มันแม่นอีหลีเด้อค่ะอันนี้บ่ได้เถียงผู้เฒ่าเด้อค่ะผู้เฒ่าเพิ่นเว้าให้ฟังเนาะค่ะเพราะว่ากล้วยมันกล้วยหอมมันราคาแพงจริงอยู่ค่ะแต่ว่ามันก็ขายมันขายบ่ได้เงินเป็นก้อนคืออย่างอื่นเนาะค่ะเนาะได้เทื่อละน้อยสุกเทื่อละน้อยจังซี่นะคะมืดๆนะ แจ้งหรือมืดได้แจ้งหรือว่ามันเป็นนำโทรศัพท์ก็บ่เนาะค่ะเนาะ ย้ายจากอัน แต่ก่อนนั้นป่าบักทันนี่สิเป็นป่าพุทราเนาะค่ะนี่ คือเฮาต้นมันเฮามันหักนะคะ ทีนี้เหลือลูกน้อยๆ เฮาก็มาแผ่เอาเนาะค่ะเนาะ แผ่แล้วเฮาปลูกเสร็จเฮาก็เอาปุ๋ยคอกมาใส่เด้อพี่น้อง มันจะได้งามๆ เนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ เข้าพรรษามากะ ผู้เฒ่าเพิ่นว่าปลูกกล้วยมันสิเจ็บขาเจ็บแข้งเนาะ มันแม่นอีหลีเด้อค่ะ อันนี้บ่ได้เถียงผู้เฒ่าเด้อค่ะ ผู้เฒ่าเพิ่นเว้าให้ฟังเนาะค่ะเนาะ ย้ายจากอัน แต่ก่อนนั้นป่าบักทันนี่สิเป็นป่าพุทรา เพราะว่าเฮาบ่ได้ปลูกหลายไร่ อันนี้เฮาก็ปลูกไว้เพื่อเอาไว้ถ้ากินเจ้าของเนาะค่ะ บริโภคในครอบครัวของเฮาเนาะค่ะ พุ้นน่ะ ฟ้าก็ครึ้มครึ้มพี่น้องเอ้ย จะได้มืดๆ เนาะ ปลูกไปให้มันหมดเนาะค่ะ เพราะว่าสิได้กินเนาะค่ะ อย่าให้มันหายพันธุ์เนาะค่ะเนาะ เพราะว่าซื้อเพิ่นมาก็แพงเลยค่ะ ที่แรกซื้อมาก็ต้นละ 20 ปลูกไปให้มันหมดเนาะค่ะ เพราะว่าสิได้กินเนาะค่ะ อย่าให้มันหายพันธุ์เนาะค่ะเนาะ เพราะว่าซื้อเพิ่นมาก็แพงเลยค่ะ ที่แรกซื้อมาก็ต้นละ 25 บาทเด้อจ้ะพี่น้อง ยอดหนึ่งหน่อหนึ่ง 25 บาท พอมาปลูกนี่งามงามพี่น้องเอ้ย ทีนี้ก็เลยมาโละออกเนาะค่ะเนาะ โละออกแล้วมาเอาพุทราโลนเลยจ้ะ ปีหนึ่งหรือปีที่สองมา ตอนนี้ก็เริ่มเจ็บขาเนาะค่ะ นี่มาฮอดแล้วก็ขุดหลุมเนาะค่ะเนาะ ขุดหลุมไว้แล้วแหละจ้ะ แต่ก็ว่าเพื่อสิเอามาลงหลุมเนาะค่ะ ใกล้ๆ ฝั่งสา เพราะว่าเฮาบ่ได้ปลูกหลายไร่ อันนี้เฮาก็ปลูกไว้เพื่อเอาไว้ถ้ากินเจ้าของเนาะค่ะ บริโภคในครอบครัวของเฮาเนาะค่ะ พุ้นน่ะ ฟ้าก็ครึ้มครึ้มพี่น้องเอ้ย จะได้มืดๆ เนาะ เนาะค่ะ นี่ คือเฮาต้นมันเฮามันหักนะคะ ทีนี้เหลือลูกน้อยๆ เฮาก็มาแผ่เอาเนาะค่ะเนาะ แผ่แล้วเฮาปลูกเสร็จเฮาก็เอาปุ๋ยคอกมาใส่เด้อพี่น้อง มันจะได้งามๆ เนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ฝนตกแล้วค่ะ นี่ค่ะ มาขุดกล้วยหอมนะคะ ขุดกล้วยหอมก็เพื่อสิเอาไปปลูกเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเฮาสิปลูกก่อนเข้าพรรษาเนาะจ้ะเนาะ เนาะค่ะ เพราะว่ากล้วยหอมมันราคาแพงจริงอยู่ค่ะ แต่ว่ามันก็ขาย มันขายบ่ได้เงินเป็นก้อนคืออย่างอื่นเนาะค่ะเนาะ ได้เทื่อละน้อย สุกเทื่อละน้อยจั่งซี้นะคะ เนาะค่ะ นี่ คือเฮาต้นมันเฮามันหักนะคะ ทีนี้เหลือลูกน้อยๆ เฮาก็มาแผ่เอาเนาะค่ะเนาะ แผ่แล้วเฮาปลูกเสร็จเฮาก็เอาปุ๋ยคอกมาใส่เด้อพี่น้อง มันจะได้งามๆ เนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ เพราะว่าเฮาบ่ได้ปลูกหลายไร่ อันนี้เฮาก็ปลูกไว้เพื่อเอาไว้ถ้ากินเจ้าของเนาะค่ะ บริโภคในครอบครัวของเฮาเนาะค่ะ พุ้นน่ะ ฟ้าก็ครึ้มครึ้มพี่น้องเอ้ย จะได้มืดๆ เนาะ เพราะว่าแม่นั่นไปปลูกปีที่แล้วเนาะค่ะเนาะ ไปซื้อกล้วยเพิ่นมาเนาะค่ะเนาะ กล้วยหอมเข้าพรรษาแล้วจ้ะ ไปซื้อมาบัดทีนี้มาปลูกเนาะค่ะเนาะ ปีหนึ่งได้เนาะค่ะ นี่ คือเฮาต้นมันเฮามันหักนะคะ ทีนี้เหลือลูกน้อยๆ เฮาก็มาแผ่เอาเนาะค่ะเนาะ แผ่แล้วเฮาปลูกเสร็จเฮาก็เอาปุ๋ยคอกมาใส่เด้อพี่น้อง มันจะได้งามๆ เนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ขุดหลุมอีกเนาะค่ะเนาะ ขุดไปที่เป็นป่ากล้วยเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวนี้โละออก เป็นป่ากล้วยเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวนี้โละออกจากเนาะค่ะ นี่คือสระน้ำที่แม่นั่นปลูก ปลูกไอ้กล้วยเนาะค่ะ นี่ นี่ค่ะ นี่ก็ทางเทิงก็เป็นป่าเนาะค่ะ แต่ก่อนเข้าพรรษามากะ ผู้เฒ่าเพิ่นว่าปลูกกล้วยมันสิเจ็บขาเจ็บแข้งเนาะ มันแม่นอีหลีเด้อค่ะ อันนี้บ่ได้เถียงผู้เฒ่าเด้อค่ะ ผู้เฒ่าเพิ่นเว้าให้ฟัง ผลเลยจ้ะ ปีหนึ่งหรือปีที่สองมา ตอนนี้ก็เริ่มเจ็บขาเนาะค่ะ นี่มาฮอดแล้วก็ขุดหลุมเนาะค่ะเนาะ ขุดหลุมไว้แล้วแหละจ้ะ แต่ก็ว่าเพื่อสิเอามาลงหลุมเนาะค่ะ ใกล้ๆ ฝั่งสาเนาะค่ะเนาะ ย้ายจากอัน แต่ก่อนอันป่าบักทันนี่สิเป็นป่าพุทรา เป็นป่ากล้วยเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวนี้โละออกจากเนาะค่ะ นี่คือสาน้ำที่แม่นันปลูกไอ้กล้วยเนาะค่ะ นี่ นี่ค่ะ นี่ก็ทางเทิงก็เป็นป่าเนาะค่ะ แต่ก่อนเนาะค่ะ นี่ คือเฮาต้นมันเฮามันหักนะคะ ทีนี้เหลือลูกน้อยๆ เฮาก็มาแผ่เอาเนาะค่ะเนาะ แผ่แล้วเฮาปลูกเสร็จ เฮาก็เอาปุ๋ยคอกมาใส่เด้อพี่น้อง มันจะได้งามๆ เนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ เนาะค่ะเนาะ นี่ย้ายมาเฮาก็มาปลูก